จนถึงจุดที่โควิดเกิดขึ้น แล้วเกมของร้านอาหารนะคะมันเปลี่ยนหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะอยู่เฉยๆต่อไปเนี่ยไม่ได้ generation ใหม่ก็เพิ่งเริ่มเข้ามา generation gap จะเริ่มเยอะขึ้น แล้วก็ gen ใหม่ก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆ gen เก่าก็จะน้อยขึ้นเรื่อยๆ มันยากในการที่เรามีร้านอายุยาวนาน แล้วเราจะต้องครอบคลุมลูกค้าเก่า แล้วเราก็อยากได้ลูกค้าใหม่ ต้องระมัดระวังในทุกๆมิติในการคิดของเราอะค่ะ เราก็ยังมีความคาดหวังว่าเราจะต้องสามารถอยู่ต่อไปในประเทศไทยได้
ประสบการณ์ที่เรามีชื่อเสียงที่เรามีมาถึงวันนี้มันอาจจะไม่ทำให้เราไปต่อได้ในอนาคตถ้าเราไม่ปรับตัว
ถูกค่ะ เราต้องปรับตัวเข้ากับโลกดิจิทัลให้ได้ เราต้องปรับตัวให้กับยุคใหม่ให้ได้ แล้วเราก็จะต้องดูแลคนเก่าเราให้ได้ด้วยเหมือนกัน
ถ้าทุกคนหันไปดูที่เมนูเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนคงคิดว่านี่คือร้านอาหารของคนรุ่นใหม่ที่มาเปิดอาหารไทยแต่ถ้าบอกว่าสิ่งที่คุณเห็นทั้งหมดทั้งบรรยากาศร้านเมนูสีสันเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนี่คือร้านอาหารที่ชื่อว่าสีฟ้าครับผมเชื่อว่าทุกคนคงรู้จักร้านสีฟ้าเป็นอย่างดีปัจจุบันสีฟ้ามีอายุกว่า เก้าสิบ ปีใครจะคิดว่าแบรนด์สีฟ้าที่เรารู้จักกันข้าวหน้าไก่ราชวงศ์นี่คือผมเป็นแฟนคลับของสีฟ้าเลยแล้วเป็น mood tone ออกฟ้าฟ้าขาวขาวเรียบเรียบนิ่งนิ่งเรียบร้อยจะออกกลายมาเป็นร้านที่ดูฉูดฉาดแล้วมี plating ที่สวยขนาดนี้เพราะเขาบอกว่าเขาไม่รอดแน่นอนวันนี้สีฟ้าเลยกล้าที่จะเปลี่ยนผมเลยพาทุกคนมาคุยกับคุณเกตซึ่งเป็น ซี อี โอ ของสีฟ้าว่าทำไมแบรนด์ที่เปิดมานานขนาดนี้กล้า disrupt ตัวเองก่อนที่คู่แข่งจะมา disrupt ผมเชื่อว่าวันนี้เราจะได้ไอเดียอะไรใหม่ๆและธุรกิจไหนที่เปิดมานานแล้วยังคิดว่าเพราะเราเปิดมานานเราเลยมีฐานแฟนเรามีประสบการณ์ที่มากกว่าเด็กรุ่นใหม่ฟังคลิปเนี่ยอาจจะเปลี่ยนวิธีคิดเพราะอะไรที่ทำให้คุณมาถึงทุกวันนี้อาจจะไม่ทำให้คุณไปต่อได้ในอนาคตวันนี้เลยอยากจะชวนมาฟังคุณเกตจากแบรนด์สีฟ้ากันครับก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณคุณเกตนะครับที่ให้เวลามาสัมภาษณ์พูดคุยกันเพราะว่าจริงๆผมเองก็เป็นลูกค้าสีฟ้าก็โหตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่พามาทานแล้วเราก็ห่างหายจากสีฟ้าไปพอสมควรจนวันนี้เราเห็นการปรับตัวของสีฟ้าค่อนข้างเยอะแต่ณวันนี้ที่เรามาอยู่ที่สีฟ้าสาขาเซ็นทรัลเวิลด์เพราะเราเห็นการเปลี่ยนแปลงของสีฟ้าในแบบเขาเรียกอะไรอ่ะไม่ใช่ minor change ที่ผมเคยเห็นเล็กๆน้อยๆเราจะได้ข่าวสีฟ้าล่าสุดตอนที่ปิดสาขาสยาม
ถูกค่ะ
แล้วคนก็กลัวว่าเฮ้ยสีฟ้าจะหายไปแล้วไม่ได้หายไปนี่คือ
อา
reborn กลับมาในรูปแบบใหม่
ค่ะ
ถามที่มาที่ไปได้ไหมครับว่าเหตุผลอะไรที่ทำให้คุณเกศหรือสีฟ้ากลับมา rethink หรือเปลี่ยนรูปแบบธุรกิจของสีฟ้าออกจากเดิมอะ
ด้วยความที่เราอยู่มา แปดสิบแปด ปีเนาะ ปีนี้เป็นปีที่ แปดสิบแปด แล้วก็ ทุกอย่างในโลกของโลกเนี้ยมันเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้ว ทีเนี้ยสีฟ้าจะยังอยู่เฉยๆอ่ะไม่ได้ เราต้องมีการเปลี่ยนแปลงให้ไปเข้ากับโลกปัจจุบันมากขึ้น เราทำ research นานมาก เราตัดสินใจนานมากว่า decision จะไปในทิศทางไหนยังไงเนี่ยเราทำมานานมาก จนถึงจุดที่โควิดเกิดขึ้น แล้วเกมของร้านอาหารนะคะมันเปลี่ยนหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะอยู่เฉยๆต่อไปเนี่ยไม่ได้และ
แต่วันนี้โควิดหมดไปแล้วนี่ครับทำไมเรายังต้องเปลี่ยนหรือว่าเรามองเห็นสัญญาณอะไรบางอย่าง
แพลตฟอร์มมันเปลี่ยนไปหมดแล้วนะ จริงๆแล้วอะคือโควิดจบก็จริง แต่ว่า generation ใหม่ก็เพิ่งเริ่มเข้ามา generation gap จะเริ่มเยอะขึ้น แล้วก็ gen ใหม่ก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆ gen เก่าก็จะน้อยขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นลูกค้าสีฟ้ายังเป็น gen เก่าค่อนข้างเยอะ แล้วก็เราต้องการ recruit gen ใหม่เพิ่มขึ้นด้วย
หมายถึงเรามาเห็นปัญหาตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่หรือเราเห็นมาตลอด
จริงเราเห็นมาตลอดนะคะ แต่เพียงแต่ว่าการตัดสินใจที่จะต้องทำเนี่ย เป็นจุดที่เหมือนกับว่าเหมือนโควิดอ่ะมาทำให้อยู่ต้องเลือกอะว่าอยู่จะเอาร้านไหนไม่เอาร้านไหน อยู่จะต่อไปต่อไม่ไปต่อ เพราะฉะนั้นจุดตรงเนี้ยเป็นจุดที่ต้องตัดสินใจอะคือถ้าถ้ายังคงอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอะโอกาสจะปิดมันจะมากขึ้นเรื่อยๆ
พฤติกรรมอะไรที่คุณเกตเห็นว่าหลังจากโควิดจนมาถึงทุกวันเนี่ยมันไม่เหมือนกับสมัยก่อนแล้วก็รูปแบบธุรกิจในมุมมองของคุณเกตในมุมร้านอาหารมันต้องเป็นแบบไหน
ลูกค้าทาน Delivery มากขึ้น สีฟ้าเกิดใน Delivery ตอนโควิดเลย คือสีฟ้าเข้าแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มเลย ตอนโควิดปุ๊บ เกบอกให้ทุกคนเข้า Delivery หมดเลย แล้วก็อยู่ต้องเปลี่ยนเมนูให้เร็ว อยู่ต้องทำให้เร็ว เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนั้นเป็นจุดเปลี่ยนที่แบบเห็นชัดมากเลย ลูกค้าทุกคนนะตอนนี้ไม่ได้เดินเข้ามา แล้วคิดว่า เอ๊ะ ฉันจะกินร้านนี้ไหม แต่ว่าลูกค้าทุกคนเห็นจากมือถือตัวเองว่าฉันจะทานร้านนี้ไหม แล้วเราก็ค่อยเลือกว่า เออ เนี่ย ร้านเนี้ยคือร้านที่ฉันจะทาน แล้วฉันจะก็มา เพราะฉะนั้นกลุ่มลูกค้ากับตลาดอะมันจะเปลี่ยนไปโดยที่ว่า Dine in จะเป็นส่วนหนึ่ง ซึ่ง Delivery ก็จะเป็นส่วนใหญ่อีกส่วนหนึ่งด้วย
แสดงว่าคุณเกตมองว่าณวันนี้ต่อให้ลูกค้าเดินมาที่ห้างนี้แต่จริงๆก่อนมาถึงในใจเขาคิดแล้วว่าฉันอยากจะกินอะไร
ถูก เขามีเมนูแล้วค่ะว่าฉันจะต้องทานอันนี้วันนี้ฉันถึง
เพราะฉันไปเห็นในบล็อกเกอร์คนนี้ฉันไปเห็นในรีวิว TikTok คนนี้
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ เพราะฉะนั้นสีฟ้าใช้บล็อกเกอร์เยอะมาก ใช้รีวิวออนไลน์เยอะมาก ไม่อยากจะบอกเลยว่าณวันนี้สีฟ้าใช้ TikTok ในการรีวิวด้วย
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ
หมายถึงว่าเราทำช่อง TikTok เองหรือเราไปหา TikToker มาช่วยรีวิว
ทำทั้งสองอันเลย
สิ่งที่ผมเห็นอย่างหนึ่งนะครับคือรูปแบบเมนูอ่ะมันจะเรียกว่าเหมือนเดิมก็เหมือนเดิมแต่มันก็รู้สึกว่ามันมี character บางอย่างที่มันเปลี่ยนไปอันนี้คืออยู่ในหนึ่งการเปลี่ยนแปลงของเราด้วยไหมครับอย่างอย่างเนี้ยผมต้องบอกทุกคนว่าผมมาเป็น
อืม ใช่เรา
lover คือข้าวหน้าไก่แต่วันเนี้ยเรามีเป็นเหมือนข้าวไข่ข้นมาด้วย
ใช่ อันนี้เป็นข้าวไข่ข้นหน้าไก่ราชวงศ์ เป็นอะไรที่ลูกค้าใหม่ทานได้ ลูกค้าเก่าก็ยังทานได้ ลูกค้าเก่าก็ยังรู้สึกว่าฉันคุ้นเคยกับข้าวหน้าไก่ราชวงศ์ ไม่ได้ทำให้ลูกค้าเก่ารู้สึกอึดอัด หรือว่ารู้สึกยากอะไรอย่างเงี้ย
ในมุมผมถ้าเรามองในมุมสีฟ้าความยากคือณวันนี้ลูกค้าของสีฟ้าคือ Gen X กับ Baby Boomer แต่คุณเกตจะต้อง สามารถสร้างการรับรู้ให้ลูกค้า gen ใหม่ที่กำลังมีกำลังซื้อสูงอย่าง Gen Z เข้ามาใช้บริการด้วย ในขณะเดียวกันต้องห้ามทิ้งลูกค้าเก่าด้วย มันคือการข้าม gen เลยนะครับ จาก Z ไป Baby Boomer เราจะ balance ทั้งในมุมภาพลักษณ์ branding เมนูเรายังไง นี่คือโจทย์ที่ยากมาก
ใช่ มันเป็นโจทย์ที่ยากมาก แล้วก็เป็นอะไรที่เรากลัวมากกับการที่เราตัดสินใจจะเปลี่ยน อันแรกเลยคือ Baby Boom เรา keep เมนูทุกเมนูที่คุณทานเอาไว้ เพราะฉะนั้นกลุ่ม Baby Boom เดินเข้ามายังสามารถทานเมนูที่คุณอยากทานได้ รสชาติเดิม คุณภาพเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิม อาจจะจานเปลี่ยน
อืม
เช่น อันนี้บะหมี่แห้งอัศวินนะคะ จานเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นจาน ปกติเป็นชาม อันนี้เปลี่ยนเป็นจาน
อ๋อ
ทำให้ถ่ายรูปได้
ครับ
สวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่ว่ารสชาติเดิม เพราะฉะนั้นเมนูที่กลุ่ม Baby Boom ทาน เรายัง keep เอาไว้
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วเราก็ add เมนูที่กลุ่ม gen ใหม่ๆ อยากทาน อยากเห็นมากขึ้น
อืม
เราก็ add ใส่เข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่เรา add ตัวพวกเนี้ยเขาสามารถ test ได้ หรือว่าเขาสามารถชอบได้ หรือว่าเพิ่มได้ คือเรา add ทั้งสองด้าน
ของเก่าก็มีเหมือนเดิม
อ่าใช่
แต่ในขณะเดียวกันก็ add on ของใหม่เพิ่มไปด้วย
ถูก ถูกค่ะ
อย่างเช่นแค่ข้าวหม้อดิน เก้า เมนูข้าวหม้อดิน
ค่ะ
หรือว่าแค่ข้าวผัดเป็น สิบ เมนูข้าวผัดเลยอะแล้วมันไม่จัดการยากเหรอครับ ในเมื่อของเก่าสีฟ้าก็มีเมนูที่เยอะอยู่แล้ว แล้วส่วนใหญ่จะเป็นอาหารจานเดียวเป็นหลักเท่าที่ผมเข้าใจ แล้ววันนี้เราดัน add on อะไรเพิ่มเข้าไปอีก
วิธีคิดเราคือเราต้องให้เห็น ingredients ที่ซ้ำกัน แล้วเราเอามากระจายในในแต่ละเมนู เช่นสมมติว่าข้าวผัดปู เราจะเห็นปูในปอเปี๊ยะสด เราจะเห็นในข้าวผัดปูเราจะเห็นในไข่ฟูปูทะเล
อ๋อ
เพราะฉะนั้นวิธีคิดอ่ะก็คือว่าหนึ่ง ingredients จะต้องให้เห็นให้ได้มากกว่าหนึ่งเมนู เพราะฉะนั้น ingredients มันจะไม่ได้ซ้ำมาก
ฉะนั้นจริงๆมันเหมือนแค่การเหมือนเพิ่มท็อปปิ้ง
ถูกใช่ค่ะ
ในแบบที่คนรุ่นใหม่เปิดใจและชอบ
ถูกค่ะ
ก็ได้ทางเลือกลูกค้าก็จะมีทางเลือกที่เพิ่มมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้ไปเป็นภาระของหลังบ้านขนาดนั้น
ใช่
แสดงว่าสีฟ้ายังคง character ของการเป็นอาหารจานเดียวเป็นหลักอยู่
ใช่ค่ะ แล้วก็เริ่ม add on ตัวบางตัวใส่เข้าไป
สอบถามครับ ผมว่าปัญหาหนึ่งของคนที่ขายร้านอาหารเป็นแบบอาหารจานเดียวเป็นหลักพวกเนี้ยมันจะมีปัญหาเรื่องการเบ่ง ticket size หรือ average check เพราะว่าก็ลูกค้าก็ทานของใครของมัน แต่มันไม่มีจานกลางเพื่อ add on side dish เพื่อเพิ่มยอดขายขึ้นมา สีฟ้าแก้ปัญหาเรื่องนี้ยังไงครับ
เราทำจานกลางเพิ่มขึ้น แล้วก็
อ๋อ
ทำจานกลางที่ที่ทั้ง target นักท่องเที่ยวด้วย แล้วก็ target คนไทยด้วย เช่นสมมติว่าเมนูนักท่องเที่ยวเดินหาเลยคือปลากระพงทอดน้ำปลาต้มยำกุ้งค่ะ แล้วก็ยำ
ซึ่งแต่ก่อนไม่มี
ซึ่งแต่ก่อนปลากระพงทอดน้ำปลาไม่มีไม่ได้มีในไซส์ใหญ่ขนาดนี้อ่ะแล้วเราก็เพิ่มตรงนี้
อ๋อ
เพราะฉะนั้นลูกค้าสามารถทานจานเดี่ยวได้ แล้วก็มา sharing ได้
ก็จะเป็นพฤติกรรมเหมือน คนต่างประเทศที่มากินร้านอาหารไทย เขาจะสั่งจานของใครของมัน แต่เขาจะสั่งอาหารตรงกลางมาแชร์กัน
ใช่ค่ะ
ซึ่งแต่ก่อนผมรู้สึกว่าสีฟ้าไม่ได้โฟกัสนักท่องเที่ยวเท่าไหร่ ผมพูดถูกไหมครับต่างชาติ
ถูก ใช่ค่ะ แต่ก่อนอะสีฟ้าเป็นเรียกว่าเป็นร้านสำหรับคน local โดยเฉพาะ แล้วก็เป็นร้านที่มีมานาน เพราะฉะนั้นทุกคนอ่ะจะรู้จักณณยุคยุคหนึ่งนะคะ แล้วก็ณวันนี้เราเริ่มโฟกัสนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น เพราะเราต้องการให้ store ที่อยู่ใน tourist location สสามารถ survive ได้ เพราะตอนนี้ถ้าร้านที่อยากอยู่รอดเนี่ยเกดแนะนำว่าต้องมี tourist ส่วนหนึ่ง แล้วก็มี local ส่วนหนึ่ง
แสดงว่าคุณเกดมองว่าร้านที่จับคนไทยอย่างเดียวกับสถานการณ์เศรษฐกิจกำลังซื้อที่หดตัวรุนแรงขนาดนี้ไม่ง่ายในอีก สองสาม ปีนี้
ถูก เมนูเรามีหลายภาษาแล้วเราก็เข้าในเว็บออนไลน์ของจีนด้วยตอนนี้
โหนี่ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่พอสมควร การ balance คน gen เก่าและคน gen ใหม่ และกลุ่มนักท่องเที่ยว นี่คือ สาม กลุ่มที่บางทีเขามี demand ไม่เหมือนกัน แต่เราจะต้องจับทั้ง สาม กลุ่มมาอยู่ด้วยกัน ยากไหมครับ ตอนที่ตั้งโจทย์นี้ขึ้นมา
ยากมากค่ะ เพราะว่ากลุ่มที่เรา concern มากที่สุดคือลูกค้า loyalty เราว่าเขาจะรู้สึกอึดอัดไหม เขาจะรู้สึกเปลี่ยนแปลงเยอะเกินไปไหมอะไรเงี้ยใช่
ซึ่งยังเป็นลูกค้าพอชั่นหลัก
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราเริ่ม add seg แรกมากๆเลยคือ tourist เพราะว่า tourist เรา add เข้าไปในรีวิวของจีน รีวิวของอะไรพวกนี้ค่ะมากขึ้น แล้วก็กลุ่มน้องๆเนี่ยเราเข้า TikTok เข้า commu ที่เป็นออนไลน์มากขึ้น
เรา launch ภาพลักษณ์นี้มานานแค่ไหนแล้วครับ
ไม่นานค่ะปลายปีที่แล้ว
สองเดือน
พฤศจิกาสองเดือน
สองเดือนที่ผ่านมาเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างครับ
เราเห็นกลุ่มลูกค้าใหม่เยอะขึ้น จะมีน้องๆที่ดูจาก TikTok แล้วก็เดินตามหา
อ๋อ
แล้วก็มาทาน อันนี้เราเคยเห็น กลุ่มที่สองที่เราเห็นก็คือลูกค้าเก่ารู้สึก happy มากขึ้น รู้สึก enjoy กับจานใหม่ ถ่ายรูปได้ เห็นเมนูใหม่ แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นว่าเออมันมีรายการใหม่ด้วย
เอาจริงๆนะ ต่อให้เป็น
<chuckles>
Gen X หรือ Baby Boomer นะ ถ่ายรูปมากกว่า Gen Y กับ Gen Z อีก
จริง
เพราะเขาต้องถ่ายแล้วเขาก็จะไปแชร์ลงใน ไลน์ Group โพสต์ลง Facebook
โท โท
ฉะนั้นจริงๆผมมองว่าต่อให้เป็นลูกค้าเก่า เขาอาจจะมีความยึดติดกับเมนูเดิมๆที่เขารัก แต่เขาก็ต้องการภาพบรรยากาศร้านใหม่ๆ เพราะเดี๋ยวนี้ไลฟ์สไตล์มันเสพถึงกันได้หมดเลยถูกไหมครับ
ถูกค่ะ ใช่ค่ะ แล้วแล้วเขาก็รู้สึกแบบว่า เอ้ยดีจังเลยแบบเหมือนสดใสอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออเนี่ยมันมีมุมถ่ายรูปอย่างงี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก่อนหน้านี้จัดอีเวนต์ก็แบบว่าเอ้ยมันถ่ายรูปได้ไฟเปลี่ยนสีได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันมีมุมถ่ายรูปอย่างนี้ด้วยอ่ะ นักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ
นักท่องเที่ยวต่างชาติเห็นคนจีนเยอะขึ้น หนึ่งเขาเห็นเมนูที่เขาอยากทาน สองเราเริ่มเดินเข้าไปหาเขาในโลกออนไลน์ของเขาที่ว่าถ้าเขามาแล้วเขาน่าจะได้ทาน ร้านอาหารที่มีอายุ แปดสิบ กว่าปีในประเทศไทยมีไม่ได้เยอะ เพราะฉะนั้นเราเอาตัวเนี้ยมาเป็นตัวดึงในการที่ให้ลูกค้าเดินเข้ามา เราเกิดตั้งแต่ปี
เออ
หนึ่ง เก้าสามหก
จริงนะ ถ้าเกิดผมไปประเทศไหน แล้วเรารู้ว่า อุ้ยไอ้ร้านนี้มันเปิดมา แปดสิบ ปี ไอ้ร้านนี้มันเปิดร้อยปี รสชาติเป็นยังไงยังไม่รู้ แต่เราจะมีความเชื่อบางอย่าง ว่าถ้าคุณอยู่มาถึงระดับเนี้ยมันต้องมีอะไรบางอย่าง
ถูก
พอเราจับกลุ่มลูกค้าที่เปลี่ยนไปแบบเนี้ยแล้ว location เดิมที่จับกลุ่มลูกค้าเดิมๆมันมีผลไหมครับ หรือถ้าเราจะต้องไปเปิดสาขาใหม่ การเลือก location เปลี่ยนไปเลย
การเลือก location จะเปลี่ยนค่ะ แต่ว่าตอนนี้เราใช้ location เดิม แล้วเราเปลี่ยน segment ของการการคุยกัน เช่นสมมติที่เนี้ยแต่ก่อนเป็นห้าง แต่ตอนนี้กลายเป็น tourist destination อะไรที่อยู่บน บี ที เอส หรือว่าเป็นห้าง tourist อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นพนักงานจะต้องพูดภาษาอังกฤษได้ จะต้องสามารถ communicate กับลูกค้าต่างชาติได้
อ๋อ
พนักงานจะต้องเป็น gen ใหม่ เป็นอะไรพวกนี้ค่ะ ตัวพวกนี้มันจะล้อตามกันมาหมดเลย เมนูของเราจะมีหลายภาษา ให้ลูกค้าดูรูปก็ได้ จริงๆแล้วอันเนี้ย purpose นักท่องเที่ยวเลย ดูรูปชี้ อยากทานอันนี้ ไม่ต้องพูดกันเป็นก็ได้ แต่สามารถสั่งได้
อีกอย่างหนึ่งที่ผมเห็นชัดเจนคือ แต่ก่อนร้านสีฟ้ามันจะมีความโทนฟ้าฟ้าสบายตาขาวๆ เปลี่ยนหมดเลย ดูดิ
<laughs>
colorful เลยอะแล้วมันมีความเล่าแบบเขาเรียกว่าอะไรร่วมสมัยมากขึ้น
ไอคอน
แต่ยังคงสโลแกนอย่าลืมสีฟ้าเวลาหิวเนี่ยอยากให้ทุกคนได้ดูครับว่าเอาจริงๆ ถ้าเราไม่เห็นโลโก้สีฟ้า เราจะไม่รู้เลยว่านี่คือเมนูของร้านสีฟ้าทำไมเราถึงเลือกการเล่าด้วยสีสันที่มันค่อนข้างฉูดฉาดแบบนี้ครับ
เราใช้คอนเซปต์ Full ทุก Feel ที่สีฟ้า Full ทุก Feel อ่ะ คือสีฟ้าคนส่วนใหญ่จะคิดถึงแบบอาหารเป็น functional อ่ะฉันอยากทานอันนี้ฉันก็มาทานทานแล้วก็ไปถูกป่ะ
อ่ะถูกถูก อ่ะก็เป็นแบบนั้น
แต่ว่าตอนนี้เราพยายามใส่ feeling เข้าไปในร้านมากขึ้น สามารถมา celebrate ได้ สามารถมาปาร์ตี้เล็กๆได้ มานัดเพื่อน chit chat มาร้องไห้ มาจีบกัน มาอะไรเงี้ย เราใส่ feeling เข้าไป นั่นคือคำว่า Full ทุก Feel ที่สีฟ้า
ใส่ความ emotional เข้าไป
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
จานชามที่มันดูแตกต่างรูปแบบอาหารที่มันดูถ่ายรูปได้
ใช่ค่ะ แล้วก็ใส่เข้าไปในตัวอาหารแล้วก็เครื่องดื่มทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าอ่าฉันจะมาเมาส์เพื่อนมาเมาส์ออฟฟิศที่นี่ก็ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมากขึ้น
แสดงว่าคุณเกดมองว่าลูกค้าปัจจุบันไม่ได้มาทานอาหารเพื่อแค่ต้องการตอบโจทย์ความหิว แต่เขามาเพื่ออะไรบางอย่างผ่านอาหารถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อาหารเป็นแค่ส่วนหนึ่งณปัจจุบัน แต่ว่าที่เหลือทั้งหมดอ่ะมันจะต้อง plus กันเข้าไปให้มัน complete มีอาหารอย่างเดียวไม่พอ
เทรนด์ปัจจุบันมันเปลี่ยนไป ลูกค้าต้องการความ personalize ความรู้สึก home cook มากขึ้นผมพูดถูกไหมครับ
ถูกค่ะ ลูกค้าในห้างอ่ะจะมีร้านที่เป็น home cook อ่ะน้อยลงเรื่อยๆ จะเป็น fast เยอะขึ้น เพราะฉะนั้นเองเนี้ยเป็นอีกจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเรายังเก็บความเป็น home cook แล้วก็เป็น authentic quick แล้วก็ clean ให้กับลูกค้าอยู่ด้วย
feedback ออนไลน์ดีขึ้นไหมครับ พอเราปรับรูปแบบจานเมนูอะไรแบบนี้
กลายเป็นลูกค้าเก่าชมเนาะรู้สึกว่าเอ้ยฉันชอบอ่ะเออตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้ลองเมนูใหม่ๆ
อ๋อ
บางทีเราเราเป็นผู้ประกอบการเราคิดว่าลูกค้าอยากทานเมนูเดิม แต่จริงๆแล้วลูกค้าอยากลองเมนูใหม่ในร้านเดิมก็มีเหมือนกัน เดี๋ยวต้องดูยาวๆ
Challenge อะไรหลังจากนี้ของสีฟ้าอีกอะครับ หลังจากนี้
เราต้องเพิ่มจำนวน ticket ในลูกค้าใหม่ให้ได้เยอะขึ้น เช่นเป็น tourist มากขึ้น แล้วก็เป็น gen น้องๆมากขึ้นนะ
ทำเลใหม่ๆของสีฟ้าหลังจากนี้จะไปอยู่ตามตรงไหนอะครับ
ก็จะเป็นหนึ่ง tourist destination นะคะ แล้วก็เป็น community community ที่เราเข้าไปหาลูกค้า เช่นปั๊มน้ำมันที่เป็น community แล้วก็โรงพยาบาล เขาเกตว่าโรงพยาบาลจะเป็นกลุ่ม baby boom ที่จะเข้าโรงพยาบาลเยอะขึ้น
แต่รูปแบบไซส์สีฟ้าที่ผ่านมามันใหญ่ทุกที่เลยนะครับ
จะต้องเปลี่ยนหมดเลยอะค่ะ เป็นไซส์เล็กลง ณ วันนี้เรามี สอง เมนู มีเมนูไซส์ใหญ่ที่มีแบบทุกอย่างที่เห็นอยู่นะตอนนี้ แต่ว่าจะมีเมนูไซส์เล็กด้วย เพราะฉะนั้นร้านที่ไซส์เล็กจะเป็นเมนูไซส์เล็ก เพื่อการ control cost ของเราด้วย แล้วก็เหมาะกับกลุ่มลูกค้านะตรงนั้น sizing ของร้านเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ไม่เกินนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นไซส์ที่แบบต่อไปที่จะออกไปในอนาคต เพราะฉะนั้นการบริหารจัดการในร้านโมเดลร้านเนี่ยก็จะจะต้องเหมือนล็อกสเปคเอาไว้ประมาณนี้ค่ะ
เปลี่ยนมาเยอะขนาดนี้รวมถึงเปลี่ยนวิธีคิดด้วย ยากกับการที่เราจะไปสื่อสารกับคนในองค์กรไหมครับ เพราะผมเข้าใจแหละโอเค เจ้าของเราฟันธงและเราจะเปลี่ยนทีมงานเข้ามาช่วย แต่คนในองค์กรที่ทำงานกับเราเป็นระยะเวลาหลายสิบปี ผมว่ามันเปลี่ยนแค่ข้างหน้าคงไม่พอข้างหลังบ้านก็ต้องเปลี่ยนด้วย
เราต้อง training เยอะมาก แล้วก็เราต้อง communicate กับลูกน้องว่าด้วยเหตุผลอะไรที่เราเปลี่ยน ทำไมเราถึงเปลี่ยน เราจะได้อะไรกลับมา แล้วก็พนักงานผลออกมาก็คือพนักงานสนุกมากขึ้น เราให้พนักงานย้อมสีผมทำติดกิ๊บก็ได้ทำอะไรต่างซึ่งแต่ก่อนไม่ได้
ซึ่งแต่ก่อนไม่ได้
ก็จะเป็นร้านแบบเป็นร้านเรียบร้อย เหมือนโรงเรียนมีระเบียบมากอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็แบบปล่อยฟรีสไตล์ พนักงานในครัวก็สนุกมากขึ้น
อืม
อ่ะฉันได้ใช้จานใหม่ ฉันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เพียงแต่ว่าเขาก็ยังทำเมนูเดิม เขาก็ไม่ได้รู้สึกอึดอัดมาก อย่างเช่นสมมติว่าข้าวผัดปูแต่ก่อนอาจจะแบบไม่ได้เยอะขนาดนี้ เขาก็แค่ add on ใส่เข้าไป เกดก็ถามเขานะว่ามันไหวไหมนึกออกไหมเหมือนเราคิดให้อะแล้วมันไหวมันทำได้ไหมอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าได้มันไม่ได้ยากอ่าเขาก็สนุกอะไรเงี้ยค่ะพอการที่ร้านมี active มากขึ้นทั้งหน้าร้านหลังร้านมันก็ดีขึ้น
แล้วคุณเกตเองอะครับ หลังจากปรับทั้งหมดได้เรียนรู้อะไรจากมันบ้าง
มันยากในการที่เรามีร้านอายุยาวนาน แล้วเราจะต้องครอบคลุมลูกค้าเก่า แล้วเราก็อยากได้ลูกค้าใหม่ มันมีความต้องระมัดระวังในทุกๆมิติในการคิดของเราอะค่ะว่ามันจะออกมาแบบนี้แล้วเขาจะโอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่มันจะออกมาเราก็ไม่รู้นะว่าอันนี้เรียก success หรือไม่ success มันเพิ่งเริ่มเราก็ยังมีความคาดหวังว่าเราจะต้องสามารถอยู่ต่อไปในประเทศไทยได้อันนี้คือเป้าหมายของเราเพราะฉะนั้นถ้าเราจะไม่เปลี่ยนเลยมันเป็นไปไม่ได้เราก็ต้องยอมเปลี่ยนแล้วก็ต้องเรียนไปแล้วก็ปรับไปเปลี่ยนไปปรับไปเรื่อยๆ
แสดงว่าวันนี้ประสบการณ์ที่เรามีชื่อเสียงที่เรามีมาถึงวันนี้มันอาจจะไม่ทำให้เราไปต่อได้ในอนาคตถ้าเราไม่ปรับตัว
ถูกค่ะเราต้องปรับตัวเราต้องปรับตัวเข้ากับโลกดิจิทัลให้ได้เราต้องปรับตัวให้กับยุคใหม่ให้ได้แล้วเราก็จะต้องดูแลคนเก่าเราให้ได้ด้วยเหมือนกัน
รวมไปถึงคนในองค์กรด้วย
ใช่ไม่ใช่แค่ลูกค้าอย่างเดียวที่มี generation ห้า generation อยู่นะร้านอาหารก็มีพนักงาน ห้า generation อยู่ในร้านเหมือนกัน
คาดหวังอะไรจากการปรับตัวในครั้งนี้ครับของสีฟ้า
ได้กลุ่มลูกค้าใหม่เยอะขึ้น แล้วก็เป็นที่รู้จักของ tourist มากขึ้น แล้วก็กลุ่มลูกค้าเก่าก็ยัง happy อยู่